วันนี้จะมาทำโปรเจกต์เพิ่มเติม ก็คือจะเอามาใส่กล่องทั้งหมด อันนี้ก็คือโปรเจกต์ที่คิดจะทำไว้เนี่ยทำไว้แล้วล่ะ แต่ยังไม่เสร็จ เพราะว่ามัน เยอะเกินอะ ก็เลยคิดว่าจะใส่แบบหนึ่งช่องพอ กับโปรเจกต์นี้ ก็คือมี control charge แบต แล้วก็ esp.01 มันก็จะอยู่ตรงนี้ ก็เอาระบบโซลาร์เซลล์เข้ามา แต่ตอนนี้เท่าที่ทดลองก็คือแผง 10 วัตต์มันไม่พอชาร์จ แบตตอนนี้ก็คงจะต้องซื้อใหม่ โซลาร์เซลล์ก็ต้อง ซื้อแต่ว่าน่าจะใช้ของเก่าไปก่อน ก็เดี๋ยวไปประกอบกัน ตอนนี้ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ เดี๋ยวก็จะใส่หางปลา คือเป็นขั้วของแบตบวกลบ ตรงนี้ก็จะเป็นสายปั๊ม ที่ออกมาตรงนี้ก็เป็นสายของ แผงโซลาร์เซลล์ที่จะต่อเข้าไปเข้ากับ control charge รูปร่างหน้าตาก็ จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นหม้อแบตนะ อันนี้ก็คือทดสอบก่อน หม้อแบตก็จะวางมันก็จะปิดอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ลองกับแผง 10 วัตต์ชาร์จ มีกระแสวิ่งชาร์จอยู่ อันนี้คือแผงเข้าแบตไม่เต็มนะครับ อันนี้คือการใช้ตรงนี้ผมตั้งไว้ 24 ชั่วโมง ก็คือเอาตัวใช้ตัวนี้เอามาเลี้ยงตัวนี้เลย ตัวที่ใช้กับระบบปั๊มนี่พ่วงกับแบต เดี๋ยวเสร็จอีกทีนะมาดูกัน ว่ามันจะใช้ได้ ดีขนาดไหน ตอนนี้เราได้แบตมาแล้วนะครับ แบตเราที่สั่งมาใหม่ก็ 12 โวลต์ 5 แอมป์ ก็เดี๋ยวติดตั้งแล้วก็เข้าขั้วหางปลา แล้วก็ทดสอบกัน ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบตเข้าขั้ว บวกเข้าขั้วลบแบตแปะกับกาวสองหน้าไปแล้ว ไฟตอนนี้อยู่ที่ 12.8 โวลต์ แต่ว่าเวลาแดดแรงๆเวลาชาร์จจริงๆมันจะได้ประมาณ 14.4 โวลต์นะครับ เท่าที่ลองทดสอบมา ก็เดี๋ยว ไปติดตั้ง เดินระบบ ต่อเข้ากับปั๊มน้ำ ทดลองใช้งานว่ามันจะพอเพียงกับการใช้งานหรือเปล่า ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับรูปร่างหน้าตาโครงสร้างทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้ เริ่มจากตรงนี้เลยโครงเหล็กก็ใช้ตะของอแล้วก็เกาะ ข้ามไปธรรมดานะ แล้วก็ยิงไม้แปะไว้สองข้าง ตัวแผงมันเกาะได้เลยนะ พอดีกับขอบตรงนี้เลยเนี่ย ผมก็เลยเอาไปแปะไปเลย เดี๋ยวก็จะเจาะรูตรงนี้แล้วก็ เอาลวดหรือว่าเคเบิลไทรัดไว้แต่ว่า ตรงนี้มันก็พอดีนะ ก็พอดีเลยที่ เอาไว้บังแดดได้อีกชั้นหนึ่งเอาไว้ ไม่ให้ตัวนี้มันร้อน นี่ก็เขียนไว้ ร่างหน้าตาข้างในเป็นอย่างนี้เลยครับ control ชาร์จ ผู้ควบคุม esp.01 หัวแบตอันนี้ชาร์จไว้ทั้งวันเลยทั้งวันได้ 12.4 อาจจะด้วยเหตุผลของแดด ก็ติด ต้นไม้ละ พอบ่ายๆก็ต้นไม้อีก ชาร์จเต็มที่ได้3 ชั่วโมงเลย ตัวนี้ลงมาเป็นกล่อง ของพลาสติกเก่าเอามาใส่ ตรงนี้ก็หนังยางรัดไว้นี่ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเอาไว้กันแดดแล้วก็กันฝนได้บางส่วน แล้วก็ต่อ สายน้ำขึ้นไป เข้าแล้วก็ออก เข้ากับตัวฉีดน้ำ โครงสร้างทั้งหมดมีแค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวทดลองใช้งานกัน ลองดู โวลต์ก็ลดเหลือ 12 โวลต์ทันทีเลยนะครับเพราะว่าเหมือน จะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ระบบก็ทำงานจะเห็นไฟแดงๆปั๊มทำงาน จะยินเสียงปั๊มอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองปิดนะปิดกับวนนะ ตอนนี้ 12.3 เดี๋ยวลองเปิดนะ ก็เหลือ 12.1 ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้ครับใช้พออยู่ ทดลองนะไปดูปลายน้ำ นี่ครับ ปิดแล้วมันก็น้ำก็ยังไม่หมดจะค่อยๆหยุดไป แล้วเปิด ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานไหมครับ ปิด เปิด ก็ตามนี้ครับ ใช้งานได้ เวลากลับบ้าน 3 วัน 4 วันเนี้ย ก็เติมน้ำทิ้งไว้ก็ใช้ได้อยู่ 3 วัน 4 วันสบายครับวันหนึ่งก็ประมาณ5 นาที 10 นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าต้นไม้จะตายแล้ว ถึงมันจะไม่ได้ชุ่มขนาดแบบดีเลยแต่ว่ามันก็ยังมีระบบน้ำที่คอย ให้ความชื้นมันอยู่ เดี๋ยว คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้ครับ เก็บสายไฟใหม่เรียบร้อยให้มันดูสวยงาม ใส่เขาเรียกอะไรกระดูกงู อันนี้ก็สวยงามแล้ว